พาเจาะลึกซีนดิ่งที่ทำเอาไบร์ทวชิรวิชญ์เสียน้ำตาจริงใน MV Turn Back Time จากแซค ทาโบโด นับว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์การ collab ที่พูดถึงอย่างมากในขณะนี้เมื่อซุปตาร์หนุ่มสุดฮอตในบ้านเรา อย่างไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี ได้ทำงานร่วมกับศิลปินในวงที่ตนเองชื่นชอบอย่าง V Violet Voltier พร้อมโอกาสที่ได้ร่วมงานกับศิลปินชื่อดังชาวฟิลิปปินส์อย่างแซค ทาโบโล ใน MV Turn Back Time เพลงรักชวนใจสลายที่พูดถึงความรักของคู่รักตั้งแต่วันเริ่มต้นไปจนถึงวันที่ทั้งคู่ตัดสินใจ จบความสัมพันธ์เพื่อแยกย้ายและเติบโตในเส้นทางของตัวเอง โดย MV เพลงนี้ได้ถ่ายทำด้วยฟิล์มหนังโกดักทั้งหมด ด้วยเวลาการทำที่จำกัด ดังนั้นการแสดงในแต่ละซีนเรียกว่าต้องเล่นให้คม ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งงานหินของหนุ่มไบรท์ก็ว่าได้เลยทีเดียว โดยวันนี้จะมาเจาะลึกแต่ละซีนกับการทำงานใน MV เพลง Turn Back Time ของหนุ่มไบรท์ซึ่งหนุ่มไบรท์เคยเล่าว่าคาแรคเตอร์ที่หนุ่มไบรท์ได้รับอย่างอารมณ์ดีว่าใน MV ผมรับบทเป็นนักเขียนที่มีความฝันแต่ดันขี้อาย พอวันหนึ่งเราบังเอิญได้มาเจอและรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง เราก็ประทับใจในตัวเขาเพราะเขาสดใสมาก ทำเอาเราตกหลุมรักทันที เวลาผ่านไปเราต่างเติบโตและมีเส้นทางความฝันที่แตกต่างกัน ระยะห่างตรงนี้มันก็ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆอย่างช้าๆ แบบที่เราก็คาดไม่ถึง ทั้งที่ในความสัมพันธ์นั้นเราพยายามปรับจูนเข้าหากันแล้วมันก็ไม่ work สักที สุดท้ายเลยเป็นการตัดสินใจร่วมกันว่างั้นเราแยกย้ายกันไป เพื่อเติบโตดีกว่า งานนี้หนุ่มไบรท์ถึงขั้นบอกว่ามีน้ำตาเลยทีเดียว เพราะต้องโฟกัสกับแต่ละตอนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเข้าซีนดราม่าก็จะเริ่มเปิดเพลงคลอๆเพื่อบิวอารมณ์ งานนั้นก็ทำเอาดิ่ง และตัดสินใจลำบากจนถึงการร้องไห้เลยทีเดียวค่ะ เป็นมืออาชีพมากจริงๆค่ะ หนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ขอขอบคุณไบร์ทวชิรวิชญ์และ V Violet Voltier
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ